เลยอะเรียบร้อย กดแล้ว
ฮัลโหล I am Steve.
อ่าเล่าเนื้อเรื่องเอาใหม่ดิยังไม่เข้าใจ
อ่า เนื้อเนื้อเรื่องคืออ่าเราโชคดีที่ได้กลับมาที่บ้านที่เหลือคือแปลไม่ออกจบ
โอเคไปกดกดสวิตช์เลย
<laughs>
กดเลย โอเค อ่ะ
ทำไมมันไม่เปิดล่ะ
เอ้ย <laughs> ไปดิ กล่องอะไร มีอะไรมีอะไรมั่ง
โอ้ย See you later.
ไหน
This dreaming joke is getting old for June. You're the last one to อ่าอะไรสักอย่าง it. Now you have about a minute to get out of this room before it burn down.
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 มีลาวาข้างบนมานี่ น่าจะตรงนี้อะมั้ง มีกระจกอยู่อะลาวามันอยู่ข้างบน ขุดเลยได้ไหม ขุดกระจกได้ปะเฮ้ย ขุดกระจกได้
อุ้ยเราอะ
ขุดกระจกได้แฮะ
เขาบอกว่าห้ามบอก
เอ้า ก็เออทำไงอะถูกแล้วถูกแล้ว ขุดไปเลย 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 ขุดไปเลย
ขุดนานแล้วเธอ
เอาตาย ไม่บอกกันเลย ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย ดีมาก เอ๊ะ
อะเต้
<laughs> ที พี แล้วนะ แป๊บ
เขาบอกว่าห้าม
เป๊บ
game mode
ไม่ได้ game mode ที พี เฉยๆ
มีทอสมีไอ้นี่เต้ใน hopper อะ
มีอะไรอ่ะ
เต้เอ้ย
อ๋อ โอเค แล้วไงต่อ อ่านป้ายดิ Magic Hopper to see if you can find something ดูใน hopper คุณจะเห็นอะไรบางอย่าง เห็นแล้วครับ อ้าว
นะ
เฮ้ เฮ้ อ่าน
I'm up here at the window.
ไหนวะ
Take this axe and be careful. อ่าเอาขวานไปแล้วก็ careful ด้วยเอาขวานหายอ๋ออยู่ในตัวละ
โอเค นี่นี่ขวานมีรั้วอยู่ รั้วอยู่ตรงนี้ เพื่อนเราเห็นหมูน้อยอยู่ฝั่งนู้นอะ ขุดเลย
ขุดเลยกัน
ขุดเลยขุดเลย
ขอโอ้โหไอ้บ้า
โอ้ย เรามีทอชชื่อ
ฮัลโหล
Hello I'm Steve ฟื้อฟื้อปั๊บ อ้าว
โอ้ย
เอาเลยตัดเลยตัดเลย ปั๊บ ขึ้นไป
โอ้ขวานพังแล้วนะเนี่ยอุ้ยหมูน้อย
เอ๊ะ
เต้จัดเลย
นี่นี่เรามีเชือก เชือกฟิวฟิว
อันนี้มีริเวอร์
อ้าว I am Piggy <laughs> เดี๋ยว
รักจัง
เราผูกไงอะ ผูกดิ
เอ้า
ข้างหลัง ดิ
ปลูกไม่เป็นบ่
กดที่ขวาที่หมู
อ่ะเสร็จแล้ว
อะ เราต้องเอามันไปด้วย หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อถ้าอาเต้ลากมันไว้แล้วกัน
ผูก
อาเต้แกคอยรับไว้นะเว้ย
ปลด safety แล้วเอาเชือกมา
อ่ะ
เออ ได้แล้วเนี่ยไอ้นี่ไม่กล่อง มีอะไรมั่งไม่มีอะไร
มันมันมีรีเวอร์อยู่อะวางตรงไหนอะ
river อ๋อ river river river
ทำไมหมูมันบักตรงดินอาเต้เอาไป
hopper ใน hopper hopper มีมี clay
เราให้
อ้าว ไปไหนล่ะ มี clay อ่ะ เอา clay ไปดิ
ฮะ
อ่ะงั้นก็ต้องลงไปข้างล่างแหละ เพราะว่ามันน่าจะมีห้อง มาลงมาลงมา
อ่ะแป๊บนึงนะ อุชอ
นี่ไง นี่ไงเขาให้มาปักตรงนี้ เย้ มานี่ มานี่ นี่ตรงนี้ เร็ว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 
หมูหมูไปหมู Innocent Piglet อ่ะเต้นี่มัน
พิกเลต
Piglet นี่หว่า
นี่มันนักร้องนี่หว่า <laughs> เอาติดดันดันหมูให้หน่อย
แก ต้องต้องมีภาพประกอบเลยนะเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ได้เดี๋ยว
ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวว่างๆจะหาให้ เจะทางขึ้นปะ
เจอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอนักร้องมาก่อน <laughs> อ่า ขึ้นมาเลยไอ้หมู <laughs> เอาติดไอ้ อุ้ย ติดเยื่อใยอ่ะเพื่อน นี่นี่ให้ขึ้นทางนี้ปะ
ทำไมมันหิวอ่ะ
เราไม่หิวนะ เราเพิ่งตาย นี่นี่ทางอ้าว
ไม่ได้
ทางไหนอ่ะ นี่ข้างบนข้างบนข้างบนเพื่อนข้างบน ข้างบนไม่มีอะไรเลย
เชฟ
ไหนวะน่ะ
อ่ะอ่ะแกแกมาเอามาเอาหมูมาเอาหมูมา
อ๋อ ได้ ไอหมูมานี่
แกแกส่งส่งเชือกมา
เฮ้ย ดัน
ดันดันหมูมาด้วย
นักร้องครับ ไปครับ ไป ไป อ่ะ เออ แล้วเราไปไงเนี่ย
อ่ะเต้มาเลย
อ๋อ ต้องผ่านไอ้นี่ไปเหรอ
Gameplay hint Hi มันอ่านว่าอะไรนะ Before you jump down in a hole
มี hopper hopper มีปลา
ผู้
แล้วก็โน้ตสองโน้ตสอง
อ๋อ ให้
เจอโทรศัพท์ เจอโทรศัพท์ โน้ตสอง
เขาบอกว่าถ้าจะลงไปอ่ะให้เอาหมูลงไปก่อน
นี่นี่เพื่อน เจอโทรศัพท์ โน้ตสอง
ฮะ
โน้ตสอง โน้ตสอง
อ๋อ อาเต้แกจูงหมูว่ากันเรารู้แกชอบ
ฮะ
จูงหมู
เอาเชือกมาดิ
อ่ะ
แย่
I almost forget to tell my name อ่าฉันลืมไปฉันลืมบอกชื่อไป
หลุมเนี่ยเหรอ
Problem we want เขาบอกอย่าพึ่งเต้ใจเย็น อ่า we won't ever meet it เอ้ย otter but let me introduce myself I am E K K E I I I come from the อ่าเกาะทางเหนือ I have my own small business there but but บุตรที่น่า <laughs> but you write about it later.
Yeah.
Hurry up and get a sword from the hallway. Watch out for trap. ดูแท็บดูดูกับดักดีๆด้วย ใช่ปะ <laughs> อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่
good luck my friend.
ใครเป็นเพื่อน
เอาเอาหมูลงไปก่อน
บอกแล้วขุดกระจกได้
เขาบอกว่าให้เอาหมูลงไปก่อน
หมูมานี่เราจะได้เจอกันอีกนะดันมันลงไปดิ
ข้างล่างเป็นน้ำ
หมูมันยังไม่ลงมาเลยมาติดเชือก
ไม่กลัวหรอกเอ้ยเต้ตรงนั้น
ตรงไหน
นั่นอะข้างหน้ามีที่ยิงธนูอยู่ อยู่ที่ว่ามันจะยิงอะไรออกมา
ตรงไหน ตรงไหนไป
ติดอยู่ใครเคนนะคะ
มามาต้องระวังกับดักใช่ไหม
อ่า
เฮ้ยนี่ไงอู้เกือบบินแล้วไหมล่ะ
มั้ง เขาบอกว่าให้ระวังกับดักนะคะตรงไหน
นี่ ตรงนี้มีเชือก ตรงนี้นี่
อ๋อ
โดดโดดข้าม
ไอเส้น
หลบหลบอีหมูมันเหยียบ
หัว
เคลียร์เคลียร์เข้ามาเลยเดินเดินมาเลยเดี๋ยวไปดู
โห
เดี๋ยวไปดูให้
เดี๋ยวขอกินก่อน
นี่มีในนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะอินดี้เดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไปนี่นี่ตรงนี้มี
เออ มีท็อตไหม
โอ้ยแมงมุมพิษตึ๊ดดึ๊ดดึ๊ดตึ๊ดดึ๊ดดึ๊ด
มาสิคะรออะไรเต้ไปไหนอะ
เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนอะอ๋ออยู่ข้างบนเอ้ยมันมาแล้วเพื่อน Help me please help me please
อย่าเพิ่งร้องเพลง
มีอะไรมีอะไร
ตรงนี้มีกล่องเฉยๆมีกระดูกสามอัน
ให้
อ่าใครสามารถกระโดดไปตรงนู้นมั้ง
แมงมุมกิน เฮ้ยน้องน้องพิกเลตลงไปแล้วอะ
เขาให้กระโดดหรือให้อะไรเอ่ย
อ่าเพื่อนเพื่อน
ครับ
รับเชือกรับรับเราจะไปเปิดประตูฝั่งนู้นให้เพื่อนก็รอรับเชือกนะเราจะไปเปิดเอ้ยตกใจสะดุ้งดึงเลยไอ้แมงมุมวัดดีวัดดีแมงมุมอย่ายุ่งกับเรา
อะไร อ๋อโอเค ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
แมงมุมแมงมุม
อ๋อมันให้มาอ่านทีละ
แมงมุม เอ๊ะ
โอ้เต้ขา
ไปครับมาแล้วเอ๊ะอ่ะล่วง
whatever เต้เอ้ย
ตีมันตีมัน
บายบายหัวใจ
โอ๊ยโดนแล้วตายแล้วมันตายแล้วเอาน้องพิกเลตมา
อ่า
เดี๋ยว ที พี มาครับ
Whoever you think you are, let's fake it. You can get out of here unless you start to accept accept me and your rule. คุณต้องแก้ไขปริศนานี้ให้ได้
ปริศนาดอยแล้ววะอ่านโทรศัพท์ดิ อ่านดูดีกว่าโทษ อา อาอะไรอะไม่เข้าใจ
ให้แก้ปริศนาอันนี้ให้ได้ ไม่มีทางออกออกไป จบ
แล้วถ้าเราไปเหยียบประตูเมื่อกี้ก็ออกได้แล้วใช่ปะ แล้วถ้าเราไม่เจอแมงมุมแมงมุมอ่าแมงมุม
And
อ่า
take my title
แมงมุมขอร้องก่อนอ่ะ
เราเคยเจอเอ่อรหัสอะไรไหม
เราเคยด้วยเหรอไม่มีนะ
เต้เลิกจูงหมู <laughs> เอาหมูหาย
อยู่ข้างล่าง มันมีตัวอักษรนะฮะ โอ๊ยล่วง
อาจจะ ตอนก่อนออกมาก็ไม่หลับนะ ตอนชวนไปแกะกระเทียมไม่หลับ
แกะกระเทียม
อ๋อมี I Z A อาเต้เดี๋ยวมา
ได้ได้อืมประมาณนี้ก็ต้องดูใช่ไหมเนี่ย
นี่ไง I ใช่ไหม
นี่หรือว่าให้เขียนชื่อหมู
X
<laughs> มีตัว P ไหม
I N ตัว N ตัว N
N แป๊บนึง
G K N อุ๊ล่วง A คืออะไรอ่ะ
<laughs> ความรู้สึกประมาณนี้แบบอืม
คืออะไร อืม โน้ตสองโน้ตสองใบอะไรนะ
อืม มีอะไรไหม
มัวมัว
ลองใส่ลองลองกดทุกอันดูดิ ก็ P
ซี บี
เอ้ยมี P ว่ะ
อ้าว จัดเลย
เอาละละ
เดี๋ยวไปแก้ข้างบนก่อน ใครกดไว้
<laughs> ดีมากใช่ไหม
โหเต้เล่นกดทุกอันเลย มันต้องตั้งขึ้นใช่ไหม อาเต้จัดเลยพิกเลต
<laughs>
P I G L มี L ไหม อันนี้ R L E T อันนี้ O อันนี้ N K G E Piglet P I G Z A P I G L E T มี L มีพริกแล้ว <laughs> อ่ะอ่ะกี่นาทีแล้วอ่ะ